ก็สวัสดีนะครับท่านที่ติดตามรับชมนะครับผมครูพรเทพ พัดเปลี่ยน จากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหลวงพ่อทวีศักดิ์ สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับจะนำท่านมาทำการตรวจสอบนะครับไส้กรองอากาศ รถจักรยานยนต์ HONDA SCOOPY-i นะครับรุ่นไฟเลี้ยวแยกนะครับ เจ้าของรถนำรถมาให้ทำการตรวจสอบนะครับแล้วก็บอกว่าถ้าอะไรที่อยู่ในสภาพไม่ดีนะครับเปลี่ยนได้ก็ให้เปลี่ยนเลยถ้ามีมูลค่าไม่แพงนะครับ นั้นไส้กรองอากาศอันนึงของผมนะครับก็อยู่100 กว่าบาทของแท้นะครับก็จะทำการตรวจสอบให้เขานะครับ มีขั้นตอนในการนำไส้กรองอากาศมาตรวจสอบและเปลี่ยนอย่างไรนะครับตัวนี้คือตัว ฝาครอบ เรือนไส้กรองอากาศ ก็จะเห็นว่าสภาพภายนอกเนี่ยจะมีฝุ่นนะครับคราบดินโคลนเนื่องจากเวลาล้อรถมันหมุนมันก็จะเหวี่ยงไปโดนนะครับ เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะเปิดฝาครอบเรือนไส้กรองอากาศนะครับก็ต้องทำความสะอาดภายนอกโดยคร่าวๆก่อนนะครับด้วยพระเอกของงานเราก็คือแปรงสีฟันครับ ทำความสะอาดโดยรอบครับ บริเวณฝาครอบหม้อกรองอากาศ ในคลิปของผมเนี่ยผมอาจจะทำความสะอาดไม่ได้ 100% นะครับเพราะว่าถ้าจะให้มันสะอาด 100% เนี่ย มันต้องใช้เวลาในการถ่ายทำนานนะครับ แต่เวลาผมทำงานให้กับ ประชาชนเขาจริงๆเนี่ยคือผมก็ต้องทำให้มันเรียบร้อยนะครับไปล้างไปเป่าผึ่งให้แห้งอะไรนะครับ แต่ในคลิปเนี่ยให้ท่านรู้ว่าขั้นตอนปฏิบัติงานมีอย่างไรนะครับ หลังจากทำความสะอาดบริเวณฝาครอบแล้วนะครับเราก็จะใช้ไขควง4แฉกนะครับ ถอดสกรูยึด นะครับฝาครอบเรือนไส้กรองอากาศออก แต่ละรุ่นนะครับจะมีจำนวนสกรูยึดไม่เท่ากันนะครับ แต่ถ้ามันมี5ตัวนะครับถ้ามันสมบูรณ์มันก็ต้องมีครบทั้ง5ตัวยกเว้นว่า ไปทำจากร้านอื่นมานะครับมี5ตัวช่างใส่กลับมา4ตัวนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามารอดูกันนะครับว่ารถคันนี้นะครับไส้กรองอากาศจะมีสภาพเป็นอย่างไรนะครับ ท่านที่ใช้รถรุ่นนี้อยู่นะครับหลังจากดูคลิปของผมเสร็จแล้วเนี่ย ท่านนำไปตรวจสอบรถของท่านได้เลยนะครับ เครื่องมือที่ใช้ก็ไขควง4แฉก1ตัวนะครับ แปรงสีฟันเก่าๆแล้วก็ผ้าแห้งๆสะอาด1ผืน ส่วนไส้กรองอากาศของแท้นะครับซื้อที่ร้านอะไหล่หรือเบิกศูนย์นะครับ มีมูลค่าไม่เกิน150 บาทนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดท่านไป เคยไปเปลี่ยนร้านมาร้านเก็บ300นี่ก็โอ้ราคาเป็นเท่าตัวเลยนะครับนะฮะ แสดงว่าท่านผู้ชม โดนฟันหัวแบะเลยล่ะครับ นะครับ นะ แล้วก็ไส้กรองอากาศออกมาดูนะครับดูด้านหน้ามันสิครับนี่ยกขึ้นมาสิครับนี่ นะครับ นี่นะครับสภาพไส้กรองอากาศนะครับ นะ ซึ่งในรถหัวฉีดถ้าไส้กรองอากาศสกปรกหรืออุดตันนะครับในรถบางยี่ห้อนะครับ กล่อง ECU ก็จะไปสั่งปรับเปลี่ยนปริมาณการจ่ายน้ำมันนะครับทำให้รถของท่านหรือเครื่องยนต์ของท่านเนี่ย เกิดปัญหาในการใช้งานได้นะครับ วันนั้นในกรณีเนี่ยผมจะทำการเปลี่ยนเลยนะครับเพราะว่าเจ้าของเขาแจ้งมาแล้วว่า ถ้าสภาพไม่ดีให้เปลี่ยนถ้ามูลค่าเนี่ยไม่แพงนะครับ ถือไว้ของเก่านะครับ ทีนี้ของใหม่นะครับ นะฮะ รหัสที่ใช้นะครับ17210 KYT 900นะครับ นะฮะ ผมจะให้ดูนะครับไส้กรองอากาศใหม่นะครับแน่นอนของใหม่มันก็ต้องดีอยู่แล้วนะครับอันนี้ของเก่าผ่านการใช้งาน แล้วท่านที่เคยติดตามคลิปของผมนะครับผมก็เคยบอกแล้วว่า บริษัทผู้ผลิตรถจักรยานยนต์ในเมืองไทยบอกว่าไส้กรองอากาศนะครับเปลี่ยนใหม่ทุกๆระยะ 16,000 กิโลเมตร นะคันนี้เลขไมล์เพิ่งจะขึ้นไปแค่ประมาณนะครับเดี๋ยวผมไปดูนะครับประมาณ นะครับ 10,558 นะครับ แต่ผมไม่แน่ใจนะว่าเป็นไมล์ที่แท้จริงหรือเปล่าไมล์มันกลับมาหรือเปล่าแต่ดูนะไมล์ตามวันนี้นะครับ 10,500 กว่ากิโลนะครับ ไส้กรองอากาศก็ยังมีสภาพเช่นนี้เลยนะครับ ทีนี้ที่ผมเคยแจ้งไปนะครับว่านะครับ เขาจะมีคำเตือนอยู่นะครับว่า ห้ามทำความสะอาดไส้กรองโดยเด็ดขาด ไส้กรองอาจเสื่อมเป็นผลให้เครื่องยนต์เนี่ยเสียหายได้ เพราะว่าไส้กรองอากาศของรถที่ใช้ระบบหัวฉีดนะครับจะเป็นกระดาษแล้วเคลือบน้ำยานะครับ น้ำยาจะช่วยดักจับฝุ่นละอองเล็กๆไม่ให้เข้าไปทำอันตรายกับเรือนลิ้นเร่ง และชิ้นส่วนต่างๆในเรือนลิ้นเร่งนะครับ ก็เลยจำเป็นจะต้องใช้กระดาษเคลือบน้ำยานะครับเขาถึงมีเหตุผลไม่ให้เป่า ก่อนที่เราจะใส่ไส้กรองอากาศอันใหม่เข้าไปนะครับเราก็ทำความสะอาดภายในเรือนหม้อกรองนะครับ ใช้ผ้าแห้งสะอาดเช็ด แล้วถ้าเกิดในกรณีที่ ภายในเรือนหม้อกรองอากาศของท่านนะครับมีคราบน้ำมันเครื่องอยู่นะครับ คราบน้ำมันเครื่องนั้นเกิดจากไอระเหยน้ำมันเครื่อง นะครับ เพราะว่าเขาจะต้องใช้ไอระเหยน้ำมันเครื่องเนี่ย ถูกดูดกลับเข้าไปเผาไหม้ใหม่ ถ้าในกรณีที่รถของท่านเติมน้ำมันเครื่องเยอะ หรือเครื่องยนต์ของท่านเนี่ยมันเกิดการสึกหรอมาก หรือเติมน้ำมันเครื่องผิดเบอร์ผิดค่ามาตรฐาน อาจจะมีไอระเหยน้ำมันเครื่องค้างอยู่ในห้องหม้อกรองนี้มากนะครับ นะนั่นคือข้อสันนิษฐานหรือข้อสังเกตนะครับ นะในคันนี้ก็ไม่มีนะครับแห้งๆปกติก็เช็ดทำความสะอาดนะครับ แล้วก็เช็ดทำความสะอาดที่บริเวณฝาครอบ นะครับ พวกรถออโต้หรือรถสายพานนะครับไส้กรองอากาศจะมีปัญหามากเลยนะครับ ท่อยางที่ต่อระหว่างหม้อกรองไปเรือนลิ้นเร่งชอบหลุดขาด ตัวหม้อกรองก็จะอยู่ใกล้กับวงล้อนะครับเวลารถวิ่งไปก็จะเหวี่ยงดินโคลนน้ำมาเปรอะนะครับ นั้นถ้าเป็นรถของท่านเองท่านทำให้สะอาดนะครับ ในคลิปนี้ก็ตามที่ผมแจ้งไว้ว่าผมทำให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับ เพราะไม่เช่นนั้นแล้วความยาวในการถ่ายทำมันจะเยอะ ทีนี้หลังจากว่าเราทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะใส่ไส้กรองอากาศอันใหม่เข้าไปนะครับ เน้นเลยนะครับว่าให้ใช้ไส้กรองอากาศของแท้นะครับ คุณสมบัติในการกรองจะดีกว่าราคาก็ไม่ได้แพงมากมายนะครับ แต่ถ้าเกิดท่านใดนะครับเคยไปให้ทางร้านเปลี่ยน ทางร้านบอกว่าแท้แต่แกะออกมาเป็นของเทียมอันนี้ก็ คราวหน้าท่านก็เลี่ยงได้ก็เลี่ยงร้านนั้นไปนะครับ ก็จะทำการประกอบไส้กรองอากาศพร้อมกับฝาปิด นะครับ เวลาเราจะใส่น็อตนะครับนะน็อตที่ใช้ยึด ผมจะให้คำแนะนำว่า ให้เราเอาน็อตยึดฝาครอบไส้กรองนะครับแต้มจระบีสักเล็กน้อยนะครับ เพื่อความลื่นและนุ่มในการใส่นะครับนะจะได้ไม่ทำให้เกลียวที่ตัวเรือนหม้อกรองตรงนี้มันเสียหายนะครับแต้มแค่เพียงเล็กน้อยนะครับ แล้วจะประกอบหรือใส่น็อตขันได้ง่ายนะครับ เที่ยวหน้าเวลามาถอดใหม่ก็จะรื้อได้ง่าย นะเป็นเทคนิคในการทำงานเล็กๆน้อยๆนะครับ นะอันนี้นะครับเดี๋ยวหลังจากเราทำเสร็จนะครับเราก็จะเอาผ้าแห้งชุบน้ำนะครับมาเช็ดทำความสะอาดอีกทีหนึ่ง นะอย่างน้อยๆเจ้าของเขาจะเห็นนะครับความแตกต่างในการทำงานของช่างแต่ละคนนะครับ ของร้านแต่ละร้านนะครับว่าพิถีพิถันแค่ไหนอย่างไร ใส่น็อตยึดฝาครอบหม้อกรองอากาศนี้คงไม่ต้องใช้ประแจปอนขันนะครับ นะครับเดี๋ยวท่านจะถามว่าเห็นทุกคลิปเลยครูพรเทพชอบบอกใช้ประแจวัดแรงบิดอะไรนะครับ <laughs> นะครับ หยอกเล่นๆนะครับหยอกเล่นๆนะ ขันสกรูเข้าไปให้ครบทุกตัวก่อนนะครับเมื่อครบทุกตัวแล้วนะครับถึงมาไล่ขันทีละตัวให้แน่นนะครับ นะ เพราะฉะนั้นถ้าสกรูตัวนี้นะครับท่านจิ้มหรือแต้มจระบีตามที่ผมแนะนำนะครับ จะใส่กลับเข้าไปได้ง่ายนะครับขันได้ง่ายด้วย นะครับเปลี่ยนทุกๆ 16,000 กิโลเมตรนะครับแต่ถ้าท่านว่างสะดวกท่านก็ลองถอดมาตรวจสอบดูนะครับ นะย้ำนะครับไส้กรองอากาศรถรุ่นนี้มูลค่าไม่เกิน150 บาทนะครับ แต่ถ้าเป็นรุ่นอื่นก็อาจจะแพงกว่านี้หน่อยนะครับนะแล้วแต่นะครับ
เคลียร์
นะครับก็เสร็จสิ้นนะครับขั้นตอนในการตรวจสอบและเปลี่ยนถ่ายไส้กรองอากาศนะครับ รถ HONDA SCOOPY-i นะครับรุ่นไฟเลี้ยวแยกนะก็จะมีขั้นตอนการปฏิบัติงานอยู่เพียงเท่านี้นะครับ นะฮะ ก็ต้องขอนะครับขอบคุณท่านที่ติดตามรับชมจนจบนะครับแล้วก็ฝากติดตามคลิปอื่นๆของผมต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ